โอเคครับ สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวศุกร์ทุกคนด้วยนะครับ เพราะวันนี้กิจกรรมโคตรเยอะเลยนะ แม่งจะเยอะอะไรขนาดไหนนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ใครอยากเข้าแคนนะครับ ก็เข้าได้นะครับ แคนสอหอไอ้ไข่นะครับ ก็ ไอ ดี ใหม่นะครับ ล่าสัตว์เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เอาจริงแล้วนะครับ นะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าชุด บี ที เอส เนี่ย จะเป็นของแรหรือเปล่า ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องถามไปถาม จี เอ็ม ฮาโตะเองนะ นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ชุดนะครับ ตามตัวอย่างที่ได้เห็นเลยนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ อีกอย่าง ก็คือระบบความดีนะครับ ก็บอกไว้เลยว่าเนี่ยนี่ครับ รางวัลประจำสัปดาห์นะครับ ก็จะได้ โอ้ในนี้นะครับ นี่นะครับ คุณทำความดีแล้ว ขอให้รักษาความดีไว้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ก็ไม่รู้ว่าใครที่ ให้ทำอย่างนี้นะครับ เพราะเหมือน อาร์ วี แหละครับ คือโดนรายงานคะแนนก็จะลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างต่อมานะครับก็ เป็นระบบตัวละครนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยฮะ นะครับ คือสามารถเลือกได้นะครับเนี่ย รีลิงก์ตัวละครครับ คือเวลา เวลารีลิงก์ไงนะครับ เอ้ยเวลาเลือกตัวใหม่ครับ มันจะรีลิงก์อันนี้หมดเลยนะครับ เราต้องเล่นให้ถึงแต้มที่เขากำหนดให้ไว้ถึงจะได้ตัวละคร ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดี ข้อดีก็คือสายฟรีจะได้ตัวละครโหดๆ แต่ส่วนข้อเสียนะครับ ก็ สายเติมจะเติมมันทำไมใช่ครับ <laughs> นะ แต่ถามว่าตัวละครผมล่าสุดก็มีแค่นี้แหละ นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยที่จะนี่อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เออ เพราะมันเป็น ไอ ดี ใหม่แล้วโดนแฮ็กด้วยนะครับ นะ ส่วนกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะพูด ไปติดตามช่องยูทูบเบอร์ช่องอื่นเอาเองนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเข้ามา ผมก็ต้องไปศึกษารายละเอียดนะครับ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ จนถึงวันที่ สิบหก นะครับ ก็ประมาณตีสี่ ไม่ถึงก่อนนะ สามสิบสี่ สิบห้า ก็ประมาณวันเสาร์อะ ผมว่านะ นะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นของอะไรหรือไม่ ก็ไม่รู้นะครับ ติดตามตอนต่อไป นะครับ นะ เลือกเปลี่ยนกล่องครับ นะ จริงๆมันเป็นกิจกรรมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นะฮะ นี่ ถึงเชียร์ครับ นี่ครับ เราก็จะได้โทเค็นด้วยนะครับ เนี่ย โทเค็นทั้งเจ็ดสีนะครับ แล้วก็ไปแลกชุดเอาเอง ซึ่ง น่าจะเป็นไปได้นะครับ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เติมเงินรับไอวอล สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รับไปเลย นะครับ โอ้ยสวยนะ ค่อนข้างสวยเลยนะจริง เออ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไอวอลผมเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ skin เดียวนะ ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะเติมหรือเปล่านะฮะ นะ นี่ครับมีไอวอลนี้กับไอวอลนี้นะครับสองอัน นะครับแต่ผมใช้นี้อยู่ซีรีส์มันสวยนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกว่า วิธีการ ได้รับตัวละครฟรีและเติมเงินครั้งแรกนะครับ นะ รับไปเลยนะครับแค่หนึ่งเพชรก็ได้ตัวละครที่โหดพอๆกันเลยนะครับกับโคโน่นะครับเคนตะนะครับ ทักษะนะครับสร้างเกราะป้องกันด้านหน้านะครับจะยกเลิกเมื่อยิงเมื่อยิงศัตรูนะครับก็คือถ้ายิงปุ๊บโล่หายทันที นะก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ